ส่วนช่วงนี้นะคะมาแลในเรื่องของการเตรียมตัวก่อนผ่าตัดกันมัง
ค่ะ
ปกตินี่ถ้าเกิดว่าอีผ่าตัดเขาก็จะมีการเตรียมพวกอาหาร
อืม
อ่ะงดกินอันนี้นะกินควรกินอันนี้ก่อนการผ่าตัดนะแต่เรื่องราวนี้ค่ะเป็นการพัฒนาเครื่องดื่ม
โน่นนี่นั่น เออ ค่ะ อืม อืม
เสริมพลังผู้ป่วยก่อนการผ่าตัดค่ะ
ค่ะ
โดยบริษัท Nutrition Export จำกัดนะคะก็ได้รับอนุญาตใช้สิทธิ์พ้นงานทางทรัพย์สินปัญญานะคะผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มคาร์โบไฮเดรตสำหรับผู้ป่วยก่อนการผ่าตัดจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ บริษัท Nutrition Export จำกัดนะคะได้รับอนุญาตให้ใช้สิทธิ์ในผลงานทรัพย์สินทางปัญญาเรื่องผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มคาร์โบไฮเดรตสำหรับผู้ป่วยก่อนการผ่าตัดค่ะจากทีมคณาจารย์นักวิจัยมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ซึ่งเป็นนวัตกรรมด้านโภชนะบำบัดที่พัฒนาขึ้นเพื่อตอบโจทย์การเตรียมร่างกายของผู้ป่วยก่อนเข้ารับการผ่าตัดค่ะโดยช่วยลดภาวะแทรกซ้อนเพิ่มความแข็งแรงของร่างกายและฟื้นตัวได้เร็วขึ้นภายหลังการผ่าตัดค่ะผลงานดังกล่าวนะคะเป็นผลการวิจัยรวมกันของคณาจารย์ผู้เชี่ยวชาญจากคณะแพทยศาสตร์และคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ผลิตภัณฑ์นี้พัฒนาในรูปแบบเครื่องดื่มคาร์โบไฮเดรตเสริมคิงซึ่งออกแบบ ไฮซอดคลองกับแนวทางการฟื้นตัวอย่างรวดเร็วหลังผ่าตัดโดยมีองค์ประกอบสำคัญก็คือสารสกัดจากขิงนะคะที่มีคุณสมบัติทางชีวภาพช่วยลดอาการคลื่นไส้อาเจียนและก็อาการอักเสบพร้อมให้พลังงานจากคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเสริมด้วยสารให้ความหวานและก็เกลือแร่ในปริมาณเหมาะสมเพื่อให้ผู้ป่วยนั้นได้รับพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
นายภูวิทย์เอลซิโปกรรมการผู้จัดการบริษัท Nutrition Expert จำกัดเปิดเผยนะคะว่าผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยจัดเป็น Medical Nutrition Drink นะคะสำหรับชายในโรงพยาบาลหรือว่าในผู้ป่วยที่ต้องเตรียมร่างกายก่อนการผ่าตัดโดยมีจุดเด่นก็คือใช้วัตถุดิบธรรมชาติของไทยบริษัท Nutrition Expert จำกัดได้นำผลงานนวัตกรรมดังกล่าวมาพัฒนาสู่การผลิตในเชิงพาณิชย์ภายใต้มาตรฐานการผลิตที่ได้รับการรับรองจาก จี เอ็ม พี แล้วก็ เอช เอ ซี ซี พี แล้วก็ อย. เพื่อให้มั่นใจได้ถึงความปลอดภัยคุณภาพแล้วก็ประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ในระดับมาตรฐานสากลในทุกขั้นตอนค่ะโดยผ่านการสนับสนุนจากศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ศูนย์ทรัพย์สินทางปัญญาและถ่ายทอดเทคโนโลยีแล้วก็อุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้ทำให้สามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์สู่ระดับ Pilot Scale เพื่อรองรับการผลิตเชิงพาณิชย์ในอนาคตค่ะการอนุญาตให้ใช้สิทธิ์ในครั้งนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของความร่วมมือระหว่างภาควิชาการและภาคเอกชนในการต่อยอดความรู้ทางวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีสู่ผลิตภัณฑ์เชิงสุขภาพที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมตอกย้ำบทบาทของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะในการที่จะเป็นแหล่งสร้างนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาเชิงเศรษฐกิจและก็คุณภาพชีวิตของประชาชนค่ะ